ภายในสามวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายในสามวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ภายในสามวันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ระวังจะมีปัญหาด้านสุขภาพ หลายๆคนจะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะไปคำชะโนดนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะตามมาให้คุณปวดหัว รายจ่ายเยอะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ แต่คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน หรือบางทีอาจจะกำลังรอเงินก้อนอยู่ หรืออยากได้เงินสักก้อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ระวังจะมีเรื่องทะเลาะหรือปัญหาเก่าๆเดิมๆจะตามมาให้คุณปวดหัวทุกข์ใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีม่วง สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเทาให้โชคนะคะ สีม่วง สีเหลือง สีแดง สีเทานะคะ ม่วงเหลืองแดงเทาให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดนะคะ แปดหนึ่งสามนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ